สวัสดีผู้เฒ่าผู้แก่ผู้แสผู้สาวผู้บ่าวทุกๆคนมาพบมาพ้อกันอีกแล้วจ้า ช่อง TheangnaNoi Studio มื้อนี้ก็มาสปอยคือเก่ามีชื่อเรื่องว่า Remember 15 ในตอนที่ 4 จ้า ตอนนี้ทั้งเกาะห่างๆกันเหลือแค่ 7 คนพี่น้องก็เหลือเคนโบโซ บิวไมโฟน เน็ต เจล และก็โซนาค่ะ เหลืออยู่เท่านี้ละพี่น้องเอ้ย บ้านที่นี่โตโบโซเองก็นำหาบิวกับแดนที่เสียไปบักโดนค่ะ ก็ได้แล่นนำหาจนมาฮอดกลางดงกลางป่าก็เห็นว่าบิวนี่นั่งเฝ้าศพของแดนอยู่ ตอนนั้นก็ตกใจบักอย่างคักป๊าดคือเฮ็ดได้วะแล้วตอนนี้เพโตเองนี่ก็ย่ำแย่พี่น้องคอที่ถูกปาดเนี่ยเลือดไหลออกสะสะค่ะพี่น้องค่ะพากันสิห้ามเลือดจังใดก็บ่อยู่โซนาเองก็เอามีดลนไฟค่ะ เพื่อมาเฮ็ดแผลให้โพโต สุดท้ายแล้วก็ปลอดภัยกลับขึ้นมาบ่ตายไปอีก โตโฟนเองก็นั่งฮ้องไห้เสียใจบ่อย่างคักว่าเจ้าของนี่เฮ็ดเพโตนี่โอ้เจ็บหลายว่าซั่นแล้วก็เว้ากับเจลว่านี่ มันต้องเป็นแผนของอีโซนาคักๆเลย แล้วเฮาเนี่ยบ่อยากอยู่หม้องนี้แล้วเฮาต้องไปหนีไปหม้องอื่นว่าซั่นตัวเจลก็เว้าว่าเฮาก็บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปหม้องใดเด้คันเฮาหนีไปก็ได้ แล้วตอนนี้เฮาก็ไว้ใจผู้ใดบ่ได้เลย นอกจากหมู่เฮาเอง และแล้วโตเพนโตเองก็ฟื้นขึ้นมาค่ะ ซึ่งมีเคนนั่งอยู่ข้างๆคอยดูแลประคบประหงมอย่างดี พอแต่เพโตตื่นขึ้นมาเจลกับโฟนเองก็ฟ้าวแล่นเข้าไปเบิ่งค่ะ โฟนเองก็ขอโทษเพโตบักอย่างหลายที่เฮ็ดผิดไปเขาบ่ได้ตั้งใจอีหลี แล้วเจลก็เว้าว่าเฮาหนีไปจากหม้องนี้ซะ พวกอีโซนาน่ะมันบ่น่าไว้ใจ เฮาไปอยู่หม้องอื่นซะ แล้วบิวกับโบโซพี่น้องก็พากันเสี่ยงศพบักแดนได้ที่นี่เสี่ยงไว้นั่นล่ะพอเสี่ยงแล้วแล้วบิวก็เอาขวานซี้หน้าโบโซทันทีว่ามึงเป็นหยังมึงคือซอยกู โบโซก็เว้าว่านี่บ่อยากให้ไม้น่ะฮู้ถ้าไม้ฮู้นี่ต้องซังคักๆเลย แล้วตอนที่ลิลลี่ตายน่ะมันก็บ่เหลือไผแล้วเหลือแต่อีโซนาผู้เดียวเท่านั้นล่ะ ซึ่งโตโบโซเองก็สิคิดสิปิดปากโซนาค่ะ แล้วพวกเจลก็พากันหนีเด้พี่น้องพร้อมกับข้าวของทั้งเบิดลักไปเบิดเลย โซนาเน็ตมาเองก็เข้ามาร่วมกลุ่มค่ะ ก็ฮู้ทันทีว่าของเสียเพราะว่ากลุ่มเจลมันแล่นไปหนีไปในคักๆว่าแล้วกลุ่มของมาเองก็ฟ้าวกันนำหากลุ่มของเจลค่ะ ซึ่งตอนนี้เน็ตเองก็เจ็บขาพี่น้องย่างบ่ไหวแล้วก็พากันได้นั่งพักค่ะ เน็ตเองก็บอกว่าโอ้ยเขาบ่ไหวอีหลีนี่เซาหม้องนี้ซะคันเจ้าสิไปเจ้าก็ไปผู้เดียวถิ่มข้อยไว้นี่ล่ะว่าซั่น สุดท้ายกันพากันนั่งพักผ่อนค่ะพี่น้องค่ะก็เซามีแฮงอยู่นั่นล่ะนั่งเว้าพื้นไลลาว่าไลลาน่ะสิตายอีหลีบ่หรือว่าบ่ทันละตายเพราะว่ามันก็บ่มีไผเห็นศพไลลาเด้ว่าซั่นแล้วยามค่ำคืนทุกคนเองก็นอนค่ะที่นี่นอนไปนอนมาค่ะตอนมาเองก็หูเมื่อคืนขึ้น ก็ฟ้าวไปปลุกเน็ตทันทีแล้วก็พาเน็ตย่างหนีออกไปจากโซนาปล่อยให้โซนานอนอยู่ผู้เดียว แล้วโตมาเองก็เว้าพื้นโซนาให้กับเน็ตฟังค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็เว้าว่าโตโซนามันอิจฉาไลลาแฮงเพราะว่าไลลานี่เป็นคนเรียนเก่งงามพร้อมพี่น้องรูปเขานี่สิติดใหญ่กว่าหมู่เบิ่งเกิ่งแต่โซนาพี่น้องเป็นคนดึงออก พอแต่ไลลาย่างมาพี่น้องโซนาเองก็เฮ็ดเป็นบ่ฮู้บ่ชี้กับเรื่องที่เกิดขึ้น ซึ่งตัวไลลาเองก็บ่สนใจก็ยังดีว่านางบ่สนใจ โตมาเองก็เว้าต่อถึงว่าไลลากับไอโซนานี่มันเป็นหมู่สนิทกันแฮงแต่สุดท้ายสองคนนี้ก็มีการตบตีกันคือเก่า ซึ่งตอนนั้นน่ะมาเองก็ได้เห็นว่าโซนาย่างเข้าไปในห้องน้ำไปหาไลลาค่ะ แล้วก็ถามว่าเป็นหยังคือเฮ็ดจังซี่ คือว่าสิบ่เอาแล้ว แล้วเป็นหยังคือหักหลังว่าสิเอาคือเก่าว่าซั่นตอนนั้นน่ะไอ้ไลลาเองก็บอกว่า ก็แล้วแต่ก็ได้เอาไปแล้วนะโซนาซูนหลายก็ได้ตบหน้าไลลาไปค่ะ ในฝั่งของเจลเองก็บ่มีแนวอยู่แนวกินละเริ่มหมดทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เจลเองก็คิดถึงฮอดอันเก่าค่ะพี่น้องคะเว้าว่านี่โซนาคักๆมันเป็นคนเฮ็ดเรื่องนี้ว่าซั่นแล้วก็เว้าถึงไอ้โซนาว่า ตอนที่เจลเนี่ยย่างไปขอครูค่ะเหลือคะแนนเดียวเนี่ยสิได้เกรด A แล้ว ก็เลยย่างไปขอครูว่าเหลือคะแนนเดียวนี่ครูให้หนูซะหนูสิได้เกรด A ซึ่งตอนนั้นได้ B บวกซะนะครูประจำชั้นเองก็บ่ยอมว่าเออเดี๋ยวเธอเฮ็ดดีแล้ว ต่อไปนี่เธอก็เฮ็ดดีขึ้นส่ำนี้เธอก็เก่งแล้ว มันก็เฮ็ดให้การขอคะแนนของเจลน่ะบ่ได้ผล โตเจลก็ย่างออกมาค่ะพี่น้อง ซึ่งโซนาเองก็ย่างเข้าไปหาครูคือกัน แล้วก็ต่อว่าครูว่าเป็นหยังน่ะคือบ่เอาหนูแข่งทักษะคณิตศาสตร์ ทั้งๆที่ครูยอมรับว่าสิเอาหนูไปแล้ว แล้วตอนนั้นน่ะเป็นหยังคือเลือกไลลา แล้วโตโซนาก็กล่าวหาครูค่ะ บอกว่ารับเงินใต้โต๊ะของพ่อไลลาแม่นบ่หนูเองอะสิบ่ยอม หนูสิเขียนคำร้อง ว่าการคัดเลือกครั้งนี้มันบ่เป็นธรรมว่าซั่นพอเรื่องนั้นแดงขึ้นพี่น้องเอ้ยทางโรงเรียนน่ะ ก็เลยบ่ส่งชื่อผู้ใดเข้าไปจักคน โตเจียวเองก็เว้าว่าอีโซนานี่ล่ะมันเป็นคนขี้อิจฉา โตเพโตก็เว้าขึ้นว่ามันน่าสิบ่แม่นโซนานะ เพราะว่าถ้าโซนาบ่ได้ฮักไลลาล่ะ การแก้แค้นมันก็สิบ่เกิดขึ้นเด้ว่าซั่น พอยามมื้อเช้าตื่นขึ้นค่ะไม้กับเน็ตเองก็บ่เห็นโซนาแล้วไม้ก็คิดว่าเอ้ามันหนีหมู่เฮาคักๆมันถิ่มหมู่เฮาไว้นี่แล้วมันหนีเอาตัวรอดผู้เดียว ซึ่งตอนนั้นโซนาเองก็โผล่มาแล้วก็เว้าว่าเอ้าที่มื้อคืนมึงถิ่มกูอยู่ผู้เดียวน่ะนะมึงคือบ่ย้านว่าซั่นแล้วโซนาเองก็ว่าให้ไม้ว่าไม้มึงสันดานนี่บ่เปลี่ยนเลยนะ มึงเว้าให้ผู้อื่นแตกคอกันอยู่ตลอดเลย แล้วกูรู้นะว่ามึงนี่เอาเนตเป็นข้ออ้างเพราะมึงขอทุนซอยเหลือคนพิการนี่หลายปีต่อหลายปีบ่แม่นเทื่อเดียวเด้มันโดนแฮงโตเน็ตเองก็เริ่มระแวงว่าไอ้ไม้พี่น้อง เอามันน่ะนะไปเป็นเครื่องมือในการต่อรองหาทุนเรียนซันเดโตเน็ตเองก็จับกระเป๋าขึ้นมา แล้วก็ไปพ้อยาเบื่อหนูพอดี โตมาเองก็ฝ่าวเว้าทันทีว่ามึงเอายาเบื่อหนูใส่ในกระเป๋ากูมันว่าโซนาซึ่งตอนนั้นมาเองก็หน้ามืดเวียนหัวจนล้มลงกับพื้นค่ะ แล้วตอนนั้นเสียงโบโซเองก็ฮ้องหาไม้โซนาเองก็บ่ท่าซาจับมือกับเน็ตแล่นหนีค่ะ แล้วก็ทิ้งไม้ไว้ผู้เดียว พอทั้งสองแล่นมาค่ะกับพ่อโบโซ โบโซเองก็ถามว่าไม้อยู่ไสโบโซเองก็ดึงมีดออกมาแล้วก็ถามว่าไม้อยู่ไสค่ะ ตอนนั้นนี่โซนาก็ไล่เน็ตหนีบอกว่าแล่นหนีไปแล่นหนีไปแล่นไปก่อนแล่นหนีไปว่าซั่น โตกลุ่มเจลเองก็บ่มีแนวอยู่แนวกินค่ะก็แบ่งกันออกไปหาแนวอยู่แนวกิน เจลกับโฟนเองก็ย่างเข้าไปในป่าเพื่อหาผลหมากรากไม้ส่วนเคนกับโพโตเองก็จับปลาอยู่ข้างน้ำพี่น้อง จับจั่งใดก็บ่ได้ เพโตก็เลยเว้าขึ้นว่าเฮาสิรอดไปจากเกาะนี้บ่น้อโตเคนเองก็บอกว่านี่มันต้องมีเรือเสี่ยงไว้ตั่ว คนวางแผนน่ะมันต้องเตรียมการไว้แล้วเด้ เพโตก็บอกว่านี่ข้อยอยากเมือเฮือนแล้วเด้ ซึ่งโตเคนเองก็บอกว่าเฮาต้องหนีออกจากเกาะนี้ให้ได้ แล้วกูเองสิบ่ยอมให้มึงเป็นหยัง เฮาสิพากันหนีออกไปให้ได้ ตอนนั้นเพโตเองก็เข้าไปจูบเคนค่ะพี่น้อง จูบไปจูบมาจูบมาจูบไปหูเมียคิงขึ้นก็ได้ขอโทษเคนทันที เคนเองน่ะก็เหลียวเบิ่งหน้าอีกรอบนึงแล้วก็จูบกับเพโตดูดดื่มไปอีก ตอนนั้นสองสาวเองก็ย่างเข้าไปในป่าค่ะพี่น้องคะแต่ก็มาพ้อศพพี่แดนพอดีที่ถูกเสี่ยงไว้พี่น้องก็ตกใจบ่อย่างค่ะผู้ใดไปเฮ็ดจังซี่ว่าซั่นก็ฟ้าวแล่นกลับขึ้นมาค่ะด้วยความย้านนั่นล่ะพอแล่นกลับขึ้นมาก็เห็นฉากเลิฟซีนเลยพี่น้อง เห็นเคนกับเพโตเนี่ยกำลังจูบกัน โตเจลเห็นจังซั่นก็ฟ้าวย่างเข้าไปตบเคนทันทีแล้วก็พาโฟนย่างหนีออกมา ในส่วนของโซนาเองก็บอกกับโบโซว่าไม้เนี่ยมันเอายาเบื่อหนูลงในกระติกน้ำเพื่อสิฆ่าทุกคน โบโซก็บ่เชื่อพี่น้องแล้วก็บอกว่าไม้น่ะนั้นเป็นเนื้องอกในสมอง ในส่วนของเจลพี่น้องเสียใจหลายที่เคนน่ะมักผู้ชายค่ะ โฟนเองก็ย่างเข้ามาปลอบใจโดยการจูบ แล้วก็กอดค่ะ แล้วก็สารภาพมักทันทีว่าข้อยมักเจ้ามาตลอดเจล แต่เจลเองก็งงค่ะสงสัยเอ้าหมู่สนิทกูเป็นหยังคือมามักกูได้ เจลเองก็บอกว่ามึงหนีไปโฟนกูบ่ได้อยากให้มันเป็นแบบนี้ โฟนเองก็ขอโทษเจลทันทีบอกว่าเฮากลับมาเป็นหมู่กันก็ได้ถ้าเธอบ่มักฉันน่ะ โตโฟนเองก็พยายามขอโทษค่ะฟ้าวจับมือเจลไว้บอกว่าอย่าไปอย่าไปเธอ ฉันน่ะกลับมาเป็นหมู่กันก็ได้ฉันขอโทษ เจลเองนี่ก็รำคาญค่ะก็เลยซุกโฟนเข้าไปในต้นไม้ พอแต่โฟนล้มลงไปค่ะ ตาโฟนเองก็ไปเสียบกับง่าไม้พอดีค่ะ พอแต่งวกหน้ากลับขึ้นมา ตาโฟนก็มีแต่เลือดค่ะ เจลเองย้านหลายฟ้าวแล่นหนีทิ้งโฟนไว้อยู่ผู้เดียว โฟนเองก็นั่งไห้เสียใจหลายเอิ้นแต่เจลเจลกลับมา เจลเองก็บ่งวกกลับขึ้นมาค่ะ ในตอนนั้นเองมันก็มีคนย่างเข้ามาหาโฟน นั่นก็คือไลล่านั่นเอง แล้วเรื่องราวสิเป็นจั่งใดต่อไป ผู้ใดสิมีชีวิตรอดออกจากเกาะฮ้างหม่องนี้ได้ก็โปรดติดตามในตอนต่อไปสำหรับมื้อนี้ สวัสดีจ้า